มาเร็ว เอาเอาเอาหน้าหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมันในกับเดียวนะ เต็มไปอ่ะ
ตุ๊กตา
เอามาเจ็บมาตัว
ตัวกันตัวกัน
ตัว
เป็นตุ๊กตา
ว้าว ผู้ชายก็มีครรภ์เป็นเหมือนกันนะเนี่ย ผู้ชายก็ท้องเป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยทุย เออ
กลับไปบ้านซีเลยเลย
สวัสดีครับ
เซฟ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 อย่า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 
พี่นายถ่ายเสร็จเลยพี่นายถ่ายเสร็จไหมนะ
เฮ้ยเซม
วิ่งชนกันไหม หนึ่งสอง
โอ้ ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดซีกันนะฮะ ไปเซอร์ไพรส์เจ้าของวันเกิดกันนะฮะ กับ <laughs> ของขวัญ ของขวัญสำหรับซีฮะ มันคือหน้ากากเออ มันคือหน้ากากเออผู้คุมที่ใส่ชุดคลุมสีชมพูฮะ ในหนังเรื่อง Squid Game อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ หน้ากาก Squid Game เดี๋ยว to you มันคือหน้ากาก Squid Game นะครับ แต่เป็น
ได้มันหนึ่งวิดีโอแล้วเดี๋ยวให้ดู
แต่เป็นลายสี่เหลี่ยมนะฮะ